11 คำคมสร้างกำลังใจในวันที่คุณท้อแท้และสิ้นหวัง บางครั้งช่วงเวลาในชีวิต ต้องมีสักครั้งที่เรารู้สึกอยากจะล้มเลิกทุกสิ่งทุกอย่าง และลืมมันไปให้หมด บางครั้งเราก็รู้สึกเหนื่อยหมดกำลังใจและขุ่นเคืองกับสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลก จนรู้สึกอยากจะหายไปเสีย ให้รู้แล้วรู้รอด ไม่ว่าใครก็ต้องเคยรู้สึกแบบนี้ด้วยกันทั้งนั้นนะครับ จงปล่อยให้ความรู้สึกเหล่านี้แล่นผ่านตัวเราไป แต่อย่าจมอยู่กับมัน แม้ว่าการยอมแพ้จะเย้ายวนใจแค่ไหน แต่คุณก็ควรพยายามมองในด้านดี และดึงตัวเองให้ลุกขึ้นมาอีกครั้งเสมอ และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกไม่ไหวจริงๆ ลองหาทางเรียกกำลังใจของคุณกลับขึ้นมาด้วย 11 คำคมเหล่านี้ดู 1. จำไว้ว่า บางครั้งการไม่ได้มาซึ่งสิ่งปรารถนาก็คือโชคที่หาได้ยากยิ่ง องค์ดาไลลามะ บางครั้งแทนที่เราจะได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการก็มักจะได้สิ่งที่จำเป็นมาอย่างเสียไม่ได้จำไว้ว่าจักรวาลมักจะให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่เราเสมอ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ได้รับในสิ่งที่คิดว่าตัวเองต้องการ นั่นหมายความว่าคุณกำลังจะได้สิ่งที่ดียิ่งกว่ามาแทน 2. ยิ่งอายุมากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งตระหนักว่า ไม่มีใครรู้หรอกว่าเรากำลังทำอะไร คนอื่นเพียงแสร้งทำเป็นรู้เท่านั้นเอง อย่าเข้มงวดกับตัวเองจนเกินไปนัก แม้ว่าจะทำผิดพลาดนับครั้งไม่ถ้วนจนทำให้รู้สึกหลงทาง คุณก็จะไม่ใช่คนเดียวที่เป็นแบบนั้นแน่นอน และพยายามอย่ายึดติดอยู่กับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ยิ่งสามารถเรียนรู้ที่จะปล่อยตัวเองให้ไหลไปตามสถานการณ์ได้ดีเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น 3. ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะทำอะไรมา และไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหน คุณย่อมสามารถกลายเป็นคุณในแบบที่ดีกว่าเดิมได้เสมอ มาดอนน่า อย่ายอมรับในคนธรรมดาสามัญโดยเฉพาะในตัวของคุณเอง คุณอาจจะกำลังผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่อย่ายอมให้ตัวเองหยุดอยู่เพียงแค่นั้น เวลาที่อยากยอมแพ้นี่แหละ คือจุดที่จะผลักดันให้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างทรงพลังที่สุด เพราะบางครั้งกว่าที่จะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิต คือสามารถเรียกแรงบันดาลใจกลับขึ้นมาก่อนจะก้าวต่อไปได้ เราต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปรวมถึงตัวเองเช่นกัน 4. อย่ายอมให้สิ่งเก่าๆมาทำร้ายจิตใจคุณอีกต่อไป ชีวิตคนเรานั้นสั้นเกินกว่าจะใช้ชีวิตแบบนั้นได้ โจเอล ออสติน หากรู้สึกว่ามีสิ่งใดในชีวิตที่ไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ จงถอยตัวเองออกให้ห่าง หรือไม่ก็พยายามเปลี่ยนแปลงมันแทน การครุ่นคิดถึงสิ่งเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีแต่จะสร้างความตึงเครียดโดยไม่จำเป็นเท่านั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณท้อแท้ให้มองหาสิ่งที่คุณสามารถตัดทิ้งไปจากชีวิตได้เป็นอันดับแรก จากนั้นเมื่อคุณสามารถละทิ้งสิ่งแย่ๆออกไปได้ คุณจะได้พบหนทางใหม่ในการก้าวเดินต่อไป 5 อันที่จริงฉันต้องขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยล่ะ เวลาที่มีสิ่งใดไม่ได้เป็นไปตามที่ฉันหวังไว้ ไม่ใช่ทุกอย่างที่จะเป็นไปตามแผนที่วางไว้ แต่มันก็ยังเกิดประโยชน์ต่อคุณนะ ถ้าเลือกที่จะมองสิ่งที่ดีๆ ที่ได้สัมผัสมา เมื่อใดที่คุณรู้สึกหมดแรงจงหันกลับไปมองว่า คุณมาได้ไกลขนาดไหนแล้ว พร้อมทั้งก้าวไปข้างหน้าต่อไปให้ได้ 6 จงบอกให้โลกได้รู้ในสิ่งที่คุณต้องการแทนที่จะบอกสิ่งที่ไม่ได้ต้องการ ความรู้สึกท้อแท้อาจเป็นเพราะคุณไม่รู้สึกพอใจในชีวิตที่เป็นอยู่เท่าไหร่นัก ให้กลับมาดูวิธีที่คุณพูดคุยกับตัวเอง ว่ามันเป็นไปในแง่บวกหรือแง่ลบ คุณอาจแค่ต้องการปรับเปลี่ยนความคิดและวิธีการสื่อสารกับตัวเอง เพื่อให้พบเจอกับเรื่องดีๆมากขึ้นเท่านั้นเอง ลองทบทวนตัวเองดูสิ 7 จงใช้พลังที่คุณมีในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ไม่ใช่เพื่อบ่อนทำลาย คนเราสามารถใช้พลังที่มีในการพัฒนาตนเองและผู้อื่น หรือจะใช้มาในการทำลายก็ได้ทั้งนั้น ดังนั้นจงเลือกให้ดีเพราะหนึ่งในทางเลือกนั้น จะนำคุณไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จที่คุณวาดฝัน ในขณะที่อีกทางจะนำไปสู่ความทุกข์ ความเฉื่อยชาและไร้แรงบันดาลใจ 8 อย่าเสียใจกับอดีตเลย เพราะมันได้ผ่านไปแล้ว อย่ากังวลกับอนาคตเลย เพราะมันยังมาไม่ถึง จงใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันแล้วทำมันให้งดงามจะดีกว่า เราต่างไม่สามารถควบคุมอดีต ปัจจุบันหรืออนาคตได้ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราพอจะทำได้คือควบคุมความคิดของตัวเอง และมีหนทางเพียงหนึ่งเดียวที่จะนำเราไปสู่ความสงบสุขได้ก็คือการอยู่กับปัจจุบัน 9 การพูดถึงแต่ปัญหาของตัวเองเป็นเสมือนการเสพติดสิ่งแย่ๆแบบหนึ่ง จงละทิ้งนิสัยนี้ไป แล้วเริ่มใหม่ด้วยการพูดสิ่งดีๆในชีวิตแทนดีกว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกอยากยอมแพ้ ให้ลองสังเกตสิ่งที่ตัวเองพูดออกมาบ่อยที่สุด บางครั้งตัวเรานี่แหละคือศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของตัวเอง หากคุณต้องการที่จะเปลี่ยนตัวเองใหม่ ให้มองโลกในแง่ดียิ่งขึ้น ก็ลองเริ่มพูดสิ่งดีๆที่ทำให้รู้สึกตื่นเต้นและมีพลังให้มากขึ้นดูสิ 10 อย่ายอมแพ้กับสิ่งที่มุ่งมั่นตั้งหวังไว้ แม้การรอคอยอาจเป็นเรื่องยาก แต่การมานั่งเสียใจภายหลังกลับเป็นเรื่องที่ยากยิ่งกว่า สิ่งที่สำคัญคือห้ามยอมแพ้กับตัวเองเด็ดขาด เพราะท้ายที่สุดตัวคุณก็เหลือแต่ตัวเองเท่านั้น และนั่นแหละคือสิ่งสำคัญที่สุด จงไล่ตามความฝันสรรสร้างความสุขขึ้นด้วยตัวเอง และอย่าหยุดพยายามเพื่อตนเองด้วย เส้นทางข้างหน้ามักจะดูท้าทายเสมอ แต่หากคุณไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ผลลัพธ์ที่ได้มาก็จะยิ่งใหญ่สมราคาเช่นกัน 11 สิ่งที่งดงามมากมายจะเกิดขึ้น เมื่อคุณได้ถอยออกมาจากความคิดในแง่ลบ ความคิดเชิงลบสามารถเกิดจากอะไรก็ได้ แต่โดยมากแล้วมันมักจะมาจากภายในจิตใจของเราทั้งนั้น เมื่อคุณพยายามคิดในแง่บวก และรักษาผู้คนที่มีพลังบวกในชีวิตเอาไว้ เมื่อนั้นชีวิตของคุณก็จะพัฒนาไปในทางบวก เช่นเดียวกัน ขอบคุณข้อมูลจาก Power of Positivity